ในอดีตเมื่อประมาณพันกว่าปีมาแล้ว ที่นี่นั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งความยุติธรรมครับ เป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้อง วันนี้ถ้าเกิดเราไปดูในประวัติศาสตร์แล้ว ประเทศจีนนั้นมีพื้นฐานมาจากความยุติธรรม แต่วันนี้ มองโลกของเรานั้นอยากจะนำเรื่อง ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาเปรียบเทียบกับสังคมไทย สังคมไทยของเราวันนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วว่าทำไมเราพัฒนามาช้ากว่าที่อื่น สิ่งหนึ่งคงจะมีเรื่องของความถูกต้อง ความถูกต้องในสังคมไทยนั้นวันนี้เราคงจะมาดูกันนะครับว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับประมาณ 88 ของโลกในเชิงของคอร์รัปชัน หลายๆประเทศนั้นมองประเทศไทยว่าประเทศไทยนั้นไม่มีความโปร่งใส วันนี้สิ่งที่เราเห็นอยู่ในสิงคโปร์มีนักลงทุนที่ไปลงทุนในสิงคโปร์ต่อปีนั้นมากกว่าประเทศไทยถึง 3-5 เท่าทำไมประเทศสิงคโปร์จึงเป็นที่นิยมชมชอบของนักลงทุนมาลงทุนในสิงคโปร์ก็เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่สิงคโปร์มีคือความยุติธรรมความถูกต้องครับ สิงคโปร์นั้นยึดความถูกต้องมาเป็นตัวนำในการพัฒนาประเทศ ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้เมืองไทยของเรานั้นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แต่เรายึดติดกับความไม่ถูกต้อง ยึดติดกับผลประโยชน์ มีความเห็นกับตัวของกลุ่มคนไม่กี่คนครับ กลุ่มคนเหล่านั้นกำลังจ้างเป็นค่านิยม กำลังสร้างเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าไม่ถูกต้องในสังคม ที่ทำให้ต้นทุนในการพัฒนาประเทศของเรานั้นสูงกว่าประเทศอื่นๆ ถ้าเกิดจะมาพูดนะครับว่าประเทศในช่วง 10 ถึง 20 ปีที่ผ่านมา พัฒนาได้ไปไกลแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องนั้นคงไม่มีใครเกินประเทศจีนครับ วันนี้ประเทศจีนนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในการพัฒนา สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม แล้วก็การศึกษา ย้อนกลับไปดูเมื่อพันกว่าปีที่แล้วที่ศาลไคฟงแห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นแนวทาง แต่ประวัติศาสตร์ที่ดีๆนั้นทำไมเราไม่นำมาคิด นำมา ใช้ แล้วก็นำมาพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่วันนี้การพัฒนาของสังคมเรานั้นกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่วันนี้สังคมไทยต้องการคือความโปร่งใส ต้องการคือความยุติธรรม ผมเชื่อว่าคนไทยเราทำได้ครับ เป็นแต่เพียงว่าเราต้องเลิกเห็นแก่ตัว แล้วก็ทุกคนนั้น ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเรา คิดกันให้ถูก คิดกันให้เป็น แล้วก็ทำอย่าง มีความชอบธรรมนั้น ผมเชื่อนะครับว่าประเทศเรานั้นจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ